ตู้เย็นมีกลิ่นอับ ตู้เย็นมีกลิ่นเหม็นนะคะ เรามี ห้า วิธีมาฝากทุกๆท่าน การกำจัดกลิ่นเหม็นในตู้เย็นกันค่ะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ เราจะใช้เบกกิ้งโซดา เทเบกกิ้งโซดาใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นวางไว้เฉยๆนะคะ เบกกิ้งโซดาช่วยดับกลิ่นในตู้เย็นได้ดีเลยค่ะ ถัดไปนะคะ แค่เลจะใช้กากมะพร้าวที่เราขูดแล้วก็คั้นเอากะทิออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กากมะพร้าวอย่าทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะนำมาใส่ถ้วยแบบนี้ คุณสมบัติของเขาก็สามารถช่วยดูดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้ดีเลย นำมาใส่ถ้วยแล้ววางไว้ในตู้เย็นนะคะ ถัดไปค่ะ ก็จะเป็นใบชาที่ชงแล้วแล้วก็จะทิ้งนะคะ หรือว่าใครไม่มีใบชาก็ใช้เป็นชาซองที่เราชงกินกันทั่วไปได้นะคะ คุณสมบัติใบชาเนี่ยสามารถดูดกลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้ดีเลย ใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็นำมาวางไว้ในตู้เย็นแบบนี้ค่ะ วิธีถัดไปนะคะก็จะเป็นถ่านค่ะ คุณสมบัติของถ่านก็จะช่วยดูดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับได้ดีเลยนะคะนำถ่านมาใส่ในตะกร้าขนมจีนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำถ่านนะคะไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แช่ได้ยาวๆเลยค่ะ สามารถดูดกลิ่นได้ดีเลย สุดท้ายค่ะก็เป็นมะนาวนะคะ ขวานมะนาวนะคะ ครึ่งลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วยเล็กๆ เอาไปวางไว้ในตู้เย็น สามารถดูดกลิ่นได้ดีเลยนะคะ หรือมะนาวที่เราบีบน้ำแล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้ง เอาเปลือกนะคะ มาวางไว้ในตู้เย็น ดูดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้ดีเลยค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า เคล็ดลับการดับกลิ่นเหม็นกลิ่นอับในตู้เย็นนะคะ ถ้าพอมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ